สนุกแน่วันนี้
รับแล้วเนี่ยดูดิ
เออ
เออ
ได้ผมครับ
อ่ะหนึ่งสองสามขอบคุณ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครั
บั
บ
พี่ตัวนี้พี่ไม่ต้องให้ใครพี่ใส่เองเลยเหมาะกับพี่มาก
อ่า อ่า
เอ อผมตัดผมมาแล้วดูเกาหลีปะ
อา
อาริกาโตโกไซม่า คัมซามิดาเอ้ย
เออ
อ่ะพี่วันชัยครับขอบคุณมากครับผม
แล้วผมยัง แล้วผมยังไม่ตัดผมเหมือนนี่ไหมล่ะ
เหมือน
เกินเกิน โอเคครับผมตัวแรกผ่านไปครับผมฝากเป็นกำลังใจ
อ่ะ
เอ้ยแค่แค่ไม่ได้แค่ยัง
ให้ตัวสองสามสี่ด้วยครับ
อ่ะพี่วันชัย
อ่าอันนี้อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมอ่
อ่
อ่ะพี่วันชัยครับพี่วันชั
า
า
ย กดหนึ่งอันนี้ด้วยนะครับพี่วันชัยแคปใหม่ได้ไหมอุ้ยแต่ใส่ตัวนี้ดูดีนะ
นี่ครับทักบ้านนี่เลยครับพี่วันชัยครับผม
นี่ บ้านพาเศรษฐีครับ
พักบ้านไหนอ่ะนี่บ้านนี้ครับบ้านนี้ครับ
นี
พ่อดีว่าอันเก่า บ้านเขียวเก่ามันเข้ารหัสไม่ได้ครับ
อ่า
โอเคขอบคุณมากคร
ขอบคุณคร
ขอบคุณครั
บั
บ
ับ
ไปต่อ
อ่ะตัวที่สองแล้วกันขออีกตัวหนึ่ง
อ่า อ่าได้ได้ได้
อ่ะ
ยังไง
พับให้พี่วันชัยแบบงามๆ
โอเค
ขอเลือกขอเลือกอ่าได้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 
ขอเลือกขอเลือกขอเลือก
ได้ได้ได้
เดี๋ยว ขอดูไซส์ก่อนแล้วกัน เขาเปิดโต๊ะทำเห็นเจ้าของหัวใจ ขอเลือกขอเลือก
สนใจแบบไหนสอบถามมันเข้ามาได้นะครับผม
อ่ะ ผมขอเอานี้แล้วกัน
เอ
อ่ะโอ้โห
ใครที่แบบชอบแบบลูกคุณนงลูกคุณหนู
อ
โอ้โห
พี่ มีใครชอบสีขาวบ้างอะใครชอบสีขาวกดหนึ่งมาให้ผมหน่อย
เออ
ผมครับ
ผมครับ
จะจะ F ปะ
ฮะ
F ปะขายให้เลย
ผมไม่อยากแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะไม่อยากแบบว่าเอาเอาสิ่งดีๆเอาไว้กับตัวเองไงอยากให้ลูกค้าทุกคนได้ใส่ จริงๆคือแบบว่าเขาเรียกแบ่งปันสิ่งดีๆ
อ่ะพี่เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนิดหนึ่งนะโอกาสเชื่อนะ อ่ะชูเรนชูเรนกับไม่ช่วย
เสื้อนี้ครับผมมันดีมากครับสีขาวสวยใส่แบบนี้เลยนะครับผม
อ่า บอกเลยนะครับเป็นสีขาวที่หายากเพราะว่าสีขาวอ่ะแต่ละตัวบอกเลยว่ามีพารามากเออ
อ่าใช่ครับผม
เออ
สวัสดีครับพี่อะไรเนี่ย พี่จำจำ
พี่
จำ
ใช่ไหม พี่จำจำ
พี่จุ๋มเปล่า
ไม่พี่จำยูไง
เอาจำ จำอ่ะ
อ่ะทุกคนตัวนี้นะพี่ ผมขออ่ะตัวนี้ไปหนึ่งตัวแล้วทุกคนผมขอแค่สิบตัวพอวันนี้สิบปุ๊บพอเลย
อ่า เออ
ใจใจ อ่ะขอตัวหนึ่งตัวนี้ใครรับนะครับเป็นของพามู่ครับ
เอ๊ะ
เอ
พี่เป็นของพา
เห็นไหม
อ
มู่
พี่จุ๋มพี่จุ๋มพี่จุ๋มเห็นไหม
พี่จำพี่จำ พี่จำเอง
พี่จำพี่จำพี่ไม่ได้คุยกันอย่างนี้แหละพี่จำ
อ๋อ
ฮะ
อะไร
อะไรนะ อ่ะตัวนี้พี่เป็นของพามู่นะครับสีขาวตัวนี้พี่อ่ะเอาไปเถอะพี่จุ๋ม
เออ เออ
เนี่ย
อ่า
เออ
อ่า
เออ
พี่จุ๋มพี่ตัวนี้อ่ะเหมาะมากสีขาวสวยมากบอกเลย อ่ะ
มีสีดำไหมมีอะพี่
มีครับพี่
พี่อะไรอ่ะพี่พีพีอ่ะให้พี่พีพีก่อนเลย
โอเคโอเคโอเค
พี่พีพีใส่ไซส์อะไรครับอ่ะผมให้พี่เลยตัวนี้พี่พีพี
โอเค อ่ะ
นี่
ยังไง
อ่ะเดี๋ยวพี่พีใส่ไซส์อะไรเดี๋ยวผมหาให้ตัวสวยๆเลยเอาที่
โห
เออ
เหมาะกับพี่เลยแล้วจบไปเลยห้าเก้าศูนย์จบเลยพี่
เออ
จัดไฟพี่
ส่งฟรีด้วยฟอร์ดมั่ว อ่ะพี่พีไซส์อะไรครับพี่อุดหนุนผมสักตัวหนึ่งมา
อ่ะจัดไปพี่
เออมามามาอันนี้อันนี้อันนี้
เออ
เดี๋ยวเราจะ detail ให้ดูพี่บอกมาได้เลยครับผมว่าสนใจไซส์อะไรนะครับผม
ใช่ detail ให้ดูดีท็อกให้ดูด้วยไหม
อ่าดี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 
ดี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 เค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 
ดีดีดี
อ่ะ
เคเคเค
ขอสีดำมาผมจัดให้เลย
อ่ะจัดไป
สีดำนะพี่อ่ะผมให้ดูก่อนว่าตัวนี้เป็นสีอะไร
เออ
ใช่ครับผม แล้วมา
รับสามโลค่ะโอ้ยพี่สุนิสาพี่เดี๋ยวผมจัดให้เลยอ่ะตัวนี้นะคะพี่
โอ้ย
ไม่ซื้อแต่มาส่งกำลังใจให้ขอบคุณคร
โอ้ขอบคุณครั
บไม่เป็นไรพี่ขอบคุณมากน่ารักมากเลย
บน่ารักมากครับผม
ขายเก่งเรียกชื่อเรียบร้อยอ่ะ
<laughs>
พี่อะไรเนี่ย พี่ โพ
เอาละ
สิ
อ่า
พี่โพสิทธิ์
เออถูก
อ่ะพี่ภูสิทธิ์อ่ะพี่เออเรียกอย่างนี้เลยพี่ภูสิทธิ์พี่ตัวนี้เหมาะกับพี่เลยเออ
เออ เออ เด
อ่ะเห็นไหมพี่ให้ดูก่อนนะครับตัวนี้เป็นตัวใหม่นะเป็นเอ่ออรดอนะครับอรดอนะครับผมพูดชื่อเต็มไม่ได้นะพี่เดี๋ยวมันปลิว
นี่ อ่า
อืมตัวนี้เลย
อ่าครับผม
มีคนบอกว่าถึงกับสมัคร TikTok มาดูเลยอุ้ยน่ารักม
โอ้
อุ้ย
ยขอบคุณค
าก
ขอบคุณครับขอบคุณคร
รับขอบคุณครั
บ
อ่ะตัวันี้พี่เป็นของอรดอนะครับพี่วันชัย
บ
ใช่ครับผม
ได้ไปแล้วนะครับตัวหนึ่ง
แล้วนี้เป็นงานปักด้วย
พี่โพพี่โพสิลิปพี่โพธิพี่โพสิทีฟ
พี่โพโพสิทีฟ
โพสิทีฟ อุ้ยชื่ออ่านยากมากแต่น่ารักดู
ใช
เอ
ดูดูแล้วอ่ะ
่ ใช่ดูจะจริง
อ
ดูไปแล้วชื่อเนี้ยน่ารัก
จริงจริง
เอ
มากเออแต่ถ้าใส่
จริง
อ
เสื้อนี้น่ารักกว่าเออ
เออ
ใช่ครับผมพี่วันชัยแทนบ้านเขียวแทนชื่อแทนคุณใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับผมเอ้ยแทนคุณแทนคุณ
ผมใช่ครับ แต่คุณนั้น
ไม่ซื้อแต่มาส่งกำลังใจให้ขอบคุณมากครับพี่แพรวอ่ะพี่ดูนะตัวนี้นะดูความใหม่ของมันนะครับอ่ะแล้วตัวนี้นะครับเป็นของอรดอ
ใช่ครับผม
ไซส์ M อีกแล
อื้
วโอ้โหเหมาะกับพี่พีพีมาก
ม โอ้โหตัวนี้
โอ้โห
เท่มากโอ้โ
โอ้แล้วงานปักด้วยนะครับทุกคน
โอ้โห
หสวยมากวันนี้
โอ้โห
แล้วมีซิปด้านข้างนะก่อน
ทักไปแล้วโอ
โอเค
ครับ
เคครับได้ครับพี่วัน
ครับพี่วันชัย
ผม
ชัย ทักไปทักไปเอ่อ ทักไปห้ามทักไปคุยนะพี่
เฮ้ย เอาแล้วถ้าไม่คุยจะจ่ายยังไงอ่ะ
เอาเหรอ
แล้ว
อ่ะห้ามทักไปจีบอย่างนี้ดีกว่า
เอ
เออ
เพราะว่าพี่วันชัยก็มีแฟนแล้วโอ้โห
อ โอ้โห บอกว่าอย่าทักไปคุยแล้วจะสื่อสารจ่ายค่าเสื้อกันยังไงเนี่ย
อ่ะ อุ้ยไซส์ M ตัวนี้สวยมาก
โอ้ใช่ครับทุกคน
เดี๋ยวเสื้อแดงๆยัดเข้าไปข้างในก่อน
ตัวนี้มีซิปด้านข้างไหมทุกคน
ใช่ตัวนี้มีซิปด้านข้าง
อ่า
นี
ด้วยนะครับแบบนี้เล่ยอ่า
แล้วด้านล่างเขียน
ทุกคนอ่ะใครรับตัวนี้ ใครรับตัวนี้เอาไปเลยครับห้าเก้าศูนย์พอจบเลย
อ่าเรื่องเงียบสวยจึ้งครับผมผมบอกเลย
จบไปเลยครับตัวนี้อ่ะเอาไปเลยครับห้าเก้าศูนย์เป็นอรดอของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่
สี่หกยาวยี่สิบแปดครับผม
ใช่ครับผม
ใส่แบบนี้แบบเฟี้ยวเลย
เท่มาก
ต้องมีสักคนหนึ่งครับอ่ะแล้ววันนี้ผมให้ด้วยนะส่งฟรีครับส่งฟรีเลยห้าเก้าศูนย์นะครับรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยครับ
เออ
จัดไปครับทุกคน
อ่ะ พี่พีตัวนี้เหมาะกับพี่มากเจมสวยมากเป็นสีดำด้วยนะ
สวยมาก
ใช่ครับผม
ครับ ร้านเรานะครับบอกเลยว่าเป็นของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่เออ
ไม่ เออ
อุ้ยคนดูเยอะมากเลยวันนี้
ใช
คน่ดูเยอะมากเลยเพราะว่าอะไรเอ่ย
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่า
เพราะเสื้อสวยเออ
เออ
โอ
สี่หกยาวยี่สิบแปดครับ
้ พี่วันชัยเปิดมาให้ขนาดนี้แล้วแล้วพาราเท่านี้อ่ะโอ้โหห้าเก้าศูนย์พี่จัดไปเลยครับห้าเก้าศูนย์รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมา
ตัวนี้สวยมากทุกคน
ใช่
เลย
ครับผม
เออ
เมาส์ฉันตลอดนะคะเอ
เออ
อแต่แกน่ารักนะแต่ตัวนี้ไซส์
ใช่
M ใช่ไหม
เออใช่
ใช
พี่วันชัยใส่ได้ปะ
่
เอ้ย
เฮ้ย
ได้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 
อ่ามีไหมมีไหม
เออ
ตัวใหญ่สิบหน้าโอเคมี
โอ
จัดไป
คนขอตัว
เคครับ
ครับ
ใหญ่สิบหน้ามานะครับ
ผม
อ่าใครรับตัวนี้นะครับ รับพิมพ์รับให้ผมหน่อยรับประกันเลยตัวนี้สวยมากจริงๆพี่รับไปเลยพี่ผมอ่ะใครรับตัวนี้ให้ส่งฟรีเหมือนกัน
สวยมาก อ่าเก่าส่งตัวนี้เก่าส่งคืนเลยครับ
อ่ะ จัดไปครับทุกคน
ใช่
ใหม่มาก
ใช่ครับผม
ถ้าเก่าส่งคืนให้ผมเลยใหม่มากจริงๆ
ใหม่จริงๆสวยมาก
แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยพี่มาขอนิดนึงช่วยกันนะครับช่วยกัน
อ่าสนใจแบบไหนสอบถามกันเข้ามาได้ครับทุกคน
อ่ามาอย่าออมอย่าออม
เออ โอ้ถ้าเปิดประมูล
ออกมันมันออกมันมันครับบอกมันมัน
ถ้าเปิดประมงนี่ไม่คุ้มแน่เลยว่ะ ต้องมีแหละผมว่าต้องมีสักคนแหละอะ
อ่ะ
หาตัวใหญ่ๆมาบ้างโอเคพี่หมิวกี้
ได้ได้ครับผม
ถ้าถ้าผมเอาตัวใหญ่ขึ้นพี่หมิวกี้ต้อง F นะ
เออ
เออ อ่ะตัวนี้ผมเปิดให้เลยงั้นถ้าไม่มีใครรับนะผมเปิด
เท่าไหร่ เอาจริง
ตัวนี้สวยมากนะ
เออตัวนี้สวยมากเลยนะ
อ่ะสวยมากนะ
ทุกคนตัวนี้ห้าเก้าศูนย์พี่ ใครใครมีเงินเยอะ F ไปเลยครับช่วยผม F ก็ได้
แบ่งแบ่งแบ่งกันใส่ครับผม
เออแบ่งกันใส่พี่สวย
ใช่ครับผมและสวยมากครับผม
ให้ลูกใส่ก็ได้ครับ
ใช่
เอ
ดูดีเลย
ครับผม
อ
เป็นของมีแบบคุณภาพด้วย แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับผมและเป็นงานปักด้วยนะครับทุกคน
งานปักด้วยนะนี่
สวยเลยนะครับ
แบบนี้เลย
อ่า
ห้าเก้าศูนย์เท่านั้นห้าเก้าศูนย์รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะครับ
ห้าเก้าศูนย์ครับทุกคน อ่าหรือสนใจแบบไหนสอบถามกันเข้ามาได้ทุกคน
อ่ะ แต่สวยนะแต่สวยมากๆเลยนะ
สวยสวยมากสวยมาก
ใช่สวยมากสวยมาก
เออ สวยมากจริงๆ รับให้หน่อยครับใครใจดีรับตัวนี้ให้หน่อยพี่วันชัยเปิดมาให้ขนาดนี้แล้วนะฮะ
อ่า
ผมเชียร์ผมเชียร์นี่ผมเชียร์เลยมันสวยจริง
อ่าถ้าไม่ออกเราจะไม่ไปครับมันต้องมี
เออ
ใช่ครับผม
อ่างั้นเอาอย่างนี้ผมเปิดประมงที่สามศูนย์ศูนย์แล้วกัน
เออ ม
อ่ะ
เฮ้
า
อ่ะ
ยเปิดสามศูนย์อีกแล้ว
สวยมากเป็นสวยจึ้งสวยแบบสุด
สามศูนย์ศูนย์อีกแล้วนะฮะสามศูนย์ศูนย์อ่ะ
ใช่ครับผม สามศูนย์ศูนย์ประมงครับผม
ๆบิดครั้งละ
บิดครั้งละสองศูนย์ครับพี่
เออ
อ่า
มา
เท่าไหร่นะเพิ่งมาอ่ะพี่พี่อะไรเนี่ย
พี่โต้พี่โต้สามห้าอ๋อพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ลิงลพบุรีทาลิปพี่อ่ะถ้าพี่เอาตัวนี้ผมให้ห้าห้าศูนย์
เออ เอ
อ่า
ได้ไหม
อมาได้มาได้
ได้ไหมได้ไหม
อ่าฟรีจัดส่งเลยครับตอนนี้แต่ตอนนี้ราคาประมงอยู่ที่พี่โตโต้นะ
ได้ ไม่กลิบครับ
อ่ะ
ครับ
ถ้าใครปิดตัวนี้เอาไปเลยครับห้าห้าศูนย์ผมลดให้อีกห้าสิบ
เออ
อ่
นี
ถือ่ว่าคืนทุนเลยวันนี้เพราะว่าพรุ่งนี้
า
จะไม่อยู่แล้ว
อ่า
เออ ไม่ได้ไปไหนนะครับ อ่ะมาขึ้นมาแล้วครับสามเจ็ดศูนย์ครับคุณเอ็กซ์
มาสามเจ็ดศู
อ่าของครับ
นย์
โหคุ้ม
ของคร
มา
เลยนะ
ับ
ใครปิดตัวนี้เอาไปเลยครับห้าศูนย์ปิดด่วนไปเลย
อ่า
ตอนนี้อยู่ที่สามเจ็ดศูนย์นะครับสามเจ็ดศูนย์นะ
สามเจ็ดศูนย์ครับผม
นับขู่ไหมนับขู่ไหมนับขู่ไหม
สามเก้าศูนย์ครับอ่ะ
เออ
สี่ศูนย์ศูนย์ไม่ได้นะครับต้องเป็นสี่หนึ่งศูนย์นะครับ
เอามา นะใช่เป็นมายี่สิบนะครับ
ใช่ครับผมครั้งต่ำครั้งละหนึ่งใบเขียวครับผม
ตัวนี้สวยมากผมเชียร์เลยเก่าส่งคืนได้ไหม
ใช่
ใช่ครับผม
สวยจึ้งสวยสุด
พี่ผมรับประกันเลยนะถ้าเก่าแล้วพี่ถ่ายวิดีโอมามันเก่าพี่ส่งมาคืนผมเลย
เออ
อ่
ได้เลยครับ
ผมรับประกันเลยว่าตัวนี้มันใหม่มาก
า ใช่ครับผม
ใหม่ มากๆ
สุดๆพี่
ตอนนี้พาราอยู่ที่สี่หนึ่ง
สี่หนึ่งศูนย์
โอ
ศูนย์อ่าพี่อะไร
ครับ
้
พี่อะไร
คุณหมูบิน
อ่
ยอ่า
ครับ
าพี่หมูบินสี่หนึ่งศูนย์นะผม
ตอนนี้อยู่ที่คุณหมูบินสี่หนึ่งศูนย์นะฮะ
อ่า
เอา
ถามว่าขาดทุนหรือได้อะไรนะ
สี่ห้าศูนย์
เออ
ขาดทุนครับ
สี่ห้าศูนย์พี่โตโต้มาแล้วครับผม
โอ้
อ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ย
อ่ะห้าห้าศูนย์เหอะพี่จริงปิดเลยผมเชื่อผมดิตัวนี้เป็นของแท้นะพี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
มา เออ
ใช่ครับผม
พี่ลองอ่ะแคปไปดูเลยแคปไปส่องได้เลยว่าราคาเต็มเท่าไหร่
ได้ สวยมาก
จริง
มาจากสโม
ๆจริงเนี่ยเอาช่องฟอร์ดสองรับประกันเลย
อ่
อ่า
เอออ่ะพี่โตสี่ห้าศูนย์
า
มา
ครับมีใครบิดมาเพิ่มยี่สิบไหมอ่ะสี่เจ็ด
สี่เจ็ด
โอ
ศูนย์ครับพี่
ศูนย์
พี่พัชระพิมลนะครับ
้ เอ
อ่าพี่
อ่า
อ
เอกไม่ทันนะพี่เอกไม่ทันนะครับผม
อ่ะเอางี้ พี่พัชระพิมลเตรียมเลยนะครับพี่พัชระพิมลนับสิบครับผม
นับเก้าครับ
นับแปดครับ
นับเจ็ดครับ
นับหกครับ
นับห้าครับ
สี่ครับ
สามครับ
สองครับ
หนึ่งครับ
ศูนย์ครับผมอ่ะพี่ปามามาเลย
ศูนย์ครั
อ่า
ถือว่าเท่าไหนเท่านั้นอ่ะพี่พัชระพิมลแคปแล้วกดหนึ่งมาเลยนะครับ
บนี่ กดหนึ่งครับราคามันก็ได้หนึ่งไปต่อแล้วพี่
อ่า ใช่ครับผม
ถ้าถ้ามีคนใส่ราคามาก่อนเลขหนึ่งผมนับให้ต่อนะ
เออ
อ่าเพราะฉะนั้นแล้วพี่พัชระพิมลรีบกดหนึ่งมาเลยครับพี่
อ่าครับผม
วันนี้เก่าสุดคือนะครับมันสวยมาก
อ่ะกดหนึ่งครับ
โอ้โหเรียบร้อยขอบคุณมากคร
เรียบร้อัย
บ ขาดทุน
<laughs> อ่าขอไซส์ใหญ่ซิหน้ามาใช่ไหมจัดไปสักหนึ่งตัวคุณปกรณ์
อ่ะไป อ่ะไปมีคนขอซิปหน้ามาพี่ผมก็จัดให้
เออ
มีคนขอซิปหน้ามาเดี๋ยวผมจัดให้บอกเลยนะเสื้อผมนะไม่กระโปงกระโหลกกระลาแน่นอนผมรั่บประกันได้เลยนะครับ
ใช เพราะเราคัดมาแล้วมีแต่หัวหัวทั้งนั้นครับ
เพราะว่าผมคัดมาเรียบอุ้ยเมื่อกี้ตัวพูม่าเอ้ยทองพามูแกะไปแล้วเอาตัวนี้แล้วกัน
อ๋อ
อ่ะพี่สักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับตัวนี้เป็นของพามูสีขาวที่เพิ่งแกะออกมาเมื่อกี้เลยนะครับอ่ะ
อ่ะ ใช่ครับผม
ไป
อุ้ยโหแถม
อื
เดี๋ยวผม detail ให้ดูนะครับ
ด้วย
ม
แถมเนื้อขาว
ตรงนี้เป็นโลโก้ใหญ่ๆเลยพี่ของพมที่เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วบอกเลยนะคนที่จอร์เจียเขาใส่คนคนจอร์เจียเขาใส่แบรนด์นี้เยอะมากนะทุก
ใช่ครับผม
ใช่
คนแล้วดูนะครับนี่
อ่าใช่ครับผม
ข้างๆแบบนี้เลยนะครับให้ดูว่าใหม่ขนาดไหน ใหม่มากๆดูดิ
แล้วผมอยากให้เปิดใจกับเนื้อผ้าพูมานะดีมากเลยคนใส่สบายมาก
ใช่ พามูพามู
อ่าขอโทษพามู่ครับผม
นี่ทุกคนดูนะว่าลายมันงามขนาดไหนอ่ะ นี่
โอ้โหความใหม่
อืม
คือใหม่สุด
อ่ะทุกคนลองนับดูนะ
คือจึ้งอ่ะ
เนี่ยพามูหมดเลยนะพามูหมดเลยนะ เนี่ยอุปกรณ์อยู่ครบนะครับตัวนี้ไซส์ M นะครับทุกคน
ใช่
อ่ะแล้วดูนะพมหนึ่ง นี่อันนี้อีกสองอันตรงนี้อีก
เออ เออ
แล้วตรงนี้อีก
เออ
เป็นไงเป็นไง
แล้วตรงแขนอีกนะครับพี่
อืม
พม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 ตะโกนไปเลยครับพี่เท่อะตัวนี้
เออ แล้วขาวจั๊วครับ
M นะครับใครรับเอาไปเลยพี่ผมให้แค่ห้าเก้าศูนย์พอ
อ่า
แล้ว
อ่ะ
ลูกนี้เลยครับทุกคน
วันนี้ผมให้ส่งฟรีด้วยนะผมให้ส่งฟรีด้วยนะตัวนี้ M นะครับใครรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะครับ
จัดไปครับผมสวยๆเลยนะครับผมหวัดดี
ใครเร็วใครได้นะครับพี่ใครเร็วใครได้ผมให้คน
ตัวนี้สวยมากผมเชียร์เลย
โอ้โหแล้วเป็นไงทุกคน
อุ้ยสวยมาก อุ้ยขาวอ่ะสะอาดมาก
อื้อหื อใช่ครับผม
อื้อหือหล่ออ่ะใส่แล้วหล่อเลยอ่ะ
ไซส์ M นะครับผม
M พี่ M อ่ะ
แบบมีป้ายมีไม่ครับผมเป็นเอ้ยเอาเลย
มีมีแต่ว่ามันมันจะหนาหน่อยมันจะหนาหน่อยครับ มันจะหนานิดนึงถ้าแบบมีป้ายมันจะอ่ะพี่ปลายครับผม
โอ้ยมา
ขอบคุณครับผมครับ
ขอบคุณมากครั
พี่ลิงปายลพบุรี
มาแบบนี้มา
บ
ครับผมม
แบบนี้มาแบบนี
พี่ปลายลพบุรีนะครับพี่ปลา
า
้
ยลพบุรีครับถ้าใคร F วันนี้ผมจะจำชื่อคุณไว้อย่างดีเลยพี่ปลายลพบุรีพี่วันชัยแล้วก็
อ่า
พี่
อ่า
พัชระพิมล
พี่พัชรพี่พัชรพร
อ่ะโอเคเคเคพัชรพรครับพัชรพร
อ่ะ อ่ะพี่ปายครับพี่ปายลพบุรีแคปแล้วกดหนึ่งเลยครับพี่
อ่าแคปให้คุณประกรณ์ศรีด้วยนะครับผมเออ
เออเปลี่ยนชื่อแล้วนะจ๊ะ เปลี่ยนชื่อแล้วนะจ๊ะฉายาใหม่เขาเรียกคุณประกรณ์ศรีแล้วนะจ๊ะ
อ่า
อ๋อพี่พัชรพิมล
เออ
ขอบคุณมากครับอย่าลืมส่งไปบ้านนี้นะครับพี่ปาย
ครับผม
บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนยังไงพี่ปายก็ต้องกลับมา
อ่า
ใช่
ซื้อผมอีก
เอ้
ใช่ครับผมพี่ปายรีบทัก
แน่นอน
ย
มาเลยนะครับผมพี่ปาล์มรอตอบอยู่ครับผมอ่า
เออ เออ
อ่ะขอบคุณมากครับพี่
ไปกับปาล์มครับผม
อ่าไปกันต่อ
อ่านผิดซีซีค่ะเอ้ยอย่าอย่า
ไปไปไปกันต่อ
อย่าซีซีเด็ดขาด อ่ะเมื่อกี้นะครับมีคนบอกว่าขอซิปหน้าใช่ไหมพี่อ่ะ
อ่ะ
เฮ้ยตัดผมแล้วแบบขายของดีว่ะ
อื
เนี่ย
ม
สงสัยต้องไปตัดผมทุกวันแล้ว
เปิดหน้ารับซับไง
เปิดหน้าแล้วซับเออว่ะใช่พี่ปาล์มจริงด้วย
นี่
อ่ะ
ไปไปกันต่อ
สาธุขอบคุณมากแจ็คสันพี่
เออพี่แจ็คสันพี่แจ็คสัน
ขายของดีมาก
พี่แจ็คสัน
รีวิวหน่อยรีวิวรีวิวแจ็คสันหน่อยวัน
รีวิวรีวิว
นี่
นี้แต่งหล่อมาก
รีวิว
พี่
ทุกอย่างแต่งหล่อมากเลยอ่ะ
วันนี้พี่แจ็คสันแต่งหล่อมากนะครับอ่ะพี่ดูนะ
เฮ้
เฮ้ย
ย
โอ
พี่แจ็คสัน
้
อ่ะพี่เชื่อไหมว่าฟอร์ดไหว้เขานะ
เออ
บอกว่าวันนี้ขอให้ขายของดีๆพี่
อ่า
แล้วไหว้ปุ๊บขายของดีเลยนะใครไม่เชื่อก็ช่างก่อนไหว้เราพูดว่าอะไรนะ
เนี่ ย อืม
ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กว้าว้า
พี่แจ็คสันบอกแสบตา
พี่แจ็คสันนะครับอ่านี่ คุณแจ็คสันเขามาช่วยขายเลยนะครับวันนี้อ่ะไม่เชื่อลองดูพี่
นี่ อ่า
อ่ะตัวนี้นะครับอุ้ยผิดด้าน
อ่า
ตัวนี้นะครับเป็นของพามูนะครับตัวนี้เป็นของพามูซิปหน้าแบบนี้เลยนะครับไซส์
เออ
เอ็กซ์ แอล นะครับ
นี่
ใช่ครับผม
ไซส์ เอ็กซ์แอล นะครับตัวนี้ใหญ่นะครับ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ก็สามารถสวมใส่ได้เหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
ไปครับ
พี่อ่ะพี่แจ็คสันตัวนี้ขายผมหน่อยแล้วกัน
ผม
เออ
พี่ช่วยกันช่วยกัน
อ่า
จัดไปอ่ะ ตัวนี้ใครรับเอาไปเลยพี่หกเก้าศูนย์พอ
โอ้โห
สวยมากแล้วซิปหน้าซิปหน้าจะหายากมากทุกคน
ใช่ครับผมแล้วเป็นผ้าวอร์มใส่
เออ
อ่
สบายแน่น
อ่ะ
า
อนนะผม
เสื้อคลุมพี่แจ็คสันนะครับผมได้มา สี่พัน กว่าบาทถ้าใครรับผมลดให้ไปเลย สองศูนย์ศูนย์ศูนย์
เออ
อ่ เขาเรียกเป็นเสื้อหนังไง
เป็นเสื้อหนังครับ
ใช่ครับผม
แต่ผมได้มาพารานั้นจริง
ตัวนี้คือใหม่มากทุกคน
เป็นเรื่องเรื่องอะไรอ่ะ
ๆ
เรื่องอะไรอ่ะ
คนละหนัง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 
เอาโอเคโอเคโอเค
อ่ะพี่ตัวนี้ใครรับนะครับเอาไปเลยครับหกเก้าศูนย์รับ
เออ
อ่
พิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะครับ
สวยมาก
า
เป็นของพามูนะครับซิปหน้าแบบนี้นะครับนี่
ตัวนี้ใหม่กริบครับคนไม่มีตำหนิครับผม
ไม่มีตำหนิเลยครับใหม่มือหนึ่งเลยเนี่ยตัวนี้สวยมาก
ใช่ครับผม
พี่
two-tone อันนี้เลยนะครับผม
อ่านี
พี่แจ็ค่สันพี่กดดันแล้วนะ <laughs> เอาไปเลยพี่หกเก้าศูนย์ตัวนี้ไซส์ใหญ่ครับรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะ
จัดไปครับทุกคนสวยๆเลยนะครับ
เออ ใช่ครับพี่
อา
หก่เก้าศูนย์นะครับพอมอตัวนี้นะครับ
ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับผม
เอ็กซ์ แอลครับพี่ เอ็กซ์ แอล ก็ใส่ได้ครับสวยสวย
อ่า
รับเลยพี่ตัวนี้คุ้ม
ซิปหน้าจะหายากมากทุกคน
คุ้มมากซิปหน้าด้วยเป็นของพอมอด้วยนะครับ
ใช่ครับผม
แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์พี่รับประกันเลย
อ่
อ่า
เออ
า อู้วันนี้คนดูเยอะจัดใช่ครับผมสวัสดีด้วยครับผม
คนดูเยอะมาก หืม อ่ะเอาอย่างนี้
อ่า
สาธุพี่ช่วยกัน
ไป
อ่ะ
อ่า
ขอพร
ใครรับตัวนี้ผมเปิดประมงที่สามร้อย
มา ขอเดิน
สามศูนย์ศูนย์เท่านั้นครับทุกคนสาม
เอ้
สามศูนย์
ย
ศูนย์ศูนย์เท่านั้น
ศูนย์พี่สามศูนย์ศูนย์รับเหอะพี่คุ้มมากเดี๋ยวใส่ให้แจ็คสันดูเลย
เออขอเดือดเดือดขอเดือดเดือด
เออ
ขอเล่นเดือดนะครับทุก
ครับทุกคน
เฮ้ยมีแล้วมี
คนสามศูนย์ศูนย์
เอ้
แล้ว
มาแล้วครับพี่ต่อยครับผมขอบคุณครับ
ยขอเดือดเดือดขอเดือดทุกคน
ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับผมพอมอนะครับผมรับ
ห้าสองยาวสามสิบครับ
ใช่ครับผมสามห้าศูนย์พี่โอขอบคุณครับพี่อาจ้าไม่ทันนะครับผมอยู่ที่พี่โอสามห้าศูนย์นะครับผม
โอ้ ย มา มา
อ่าพี่แจ็คสันใส่ให้ดูแล้วนะทุกคนรอ่ดูแล้วพี่แจ็คสันหล่อแน่นอน
นี
มันต้องเอาเสื้อหนังออก
อ่าหนังอะไรวะ
อ่าอ่าอ่า งงเล่นดิเล่นดิ
หนังอะไร
ไม่ตลก
หนังอะไรโอเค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 
อ๋อ
พูดเล่นพูดเล่น
สามร้อยหกสิบไม่ได้นะครับผมต้องขั้นต่ำต้องครั้งละหนึ่งใบเขียวอ่า
มาไอ้ไม้ ยี่ เออ
ขั้นต่ำต้องหนึ่งใบเขียวนะครับผมบิดต่อไปจะต้องเป็นสามเก้าศูนย์นะครับอี
เออนึก
สามสามเจ็ดดิสามเจ็ดศูนย์ครับผม
เออ
อ่าสี่ศูนย์ศูนย์
โอ้
สี่ศูนย์ศูนย์พี่
ย
พี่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 แป๊บหนึ่ง
พี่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 
แชทมันเด้งขึ้นไปพี่
พี่พี่
นี่นี่พาพรนะผมสี่ศูนย์ศูนย์ที่พี่นะนี่พาพรครับผม
เอ้ ย
อ่ะพี่ดูพี่ดูอ่ะผมจะบอกนิดหนึ่งนะว่ามันไม่ได้อยู่ที่
อ่า
หุ่นเออมันไม่ได้อยู่ที่ไม้แขวนเสื้อครับเออมัน
อ่า
อ่า
ใส่ได้ทุกคนขนาดพี่แจ็คสันใส่ยังดูดีเลย
ใช่ครับผม ใช
ใช
พี่เอาพี่ดู
่แล้ว
่
เนี่ยเห็นไหม
ดูพี่แจ็คสันเป็นไงโอ
เออ หล่อ้มาก
เนี่ยจะ
เอ้
เออ
ย
สมมติว่านี้เป็นแพรรี่
ไอ้ไอ้
อ่ะพี่ตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
สี่ศูนย์ศูนย์ครับ
มา
สี่ศูนย์ศูนย์นะครับอ่ะ
ผม
นับคู่นับคู่หน่อยนับคู่หน่อยเตะราคาแบบ
โอ้โหสี่ศูนย์ศูนย์พี่
สี่ศูนย์ศูนย์พี่พรพี่มนต์นะครับผมอ่ะ
ขาดทุน
บิดเงินต่ำครั้งละหนึ่งใบเขียวนะครับผม
อ่ะ ขออีกนิดหนึ่งแล้วกัน
อ่า
ขออีกนิดหนึ่งถือว่าช่วยกันอ่ะคนละครึ่งทาง
อ่ะ
อ่ะคอยมีของฟรีไหมโอ้โห พี่จันทภานะครับเจ๊ปอ ยังไม่มีนะครับตอนนี้ อ่ะตัวนี้สี่ศูนย์ศูนย์อ่ะนับนับเลยก็ได้นับเลยอ่ะ
จัดไป
นับแบบช้าๆ
สี่สี่ศูนย์พี่โอ
โอ้ ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับไปกันต่อไปกันต่อ
สี่สี่ศูนย์อะไรนะครับพี่โอใช่ไหมครับอ่ะโอเคพี่โอนับสิบครับ
อ่าพี่พัชรพี่มนโอนแล้วขอบคุณครับขอบคุณครับ
อุ้ยขอบคุณคร
นับัเก้าครับผมพี่โอ
บ นับแปดครับ
ห้าศูนย์ศูนย์พี่นิพาพร
โอ้ ย
นับหรือเปล่านับหรือเปล่า
สิบครับ
เก้าครับผม
แปดครับ
เจ็ดครับ
หกพี่
ห้าครับผม
สี่ครับ
สามครับผม
สองครับ
ขอ detail อีกทีครับผมไซส์ L อกห้าสิบสองยาวสามสิบนะครับผมพอมออ่าห้าศูนย์นะครับผมพี่อนาขอบคุณครับขอบคุณครับพี่โอไม่ทันนะครับ
อ่า เฮ้ย
พี่ห้าศูนย์นะครับผม
อ่ะ
ห้าศูนย์นับสิบครับผม
พี่อะไรนะครับพี่อันนา
อ่าพี่อนาพี่อนา
พี่อันนานับแปดครับ
นับ
ห้าแปดศูนย์ครับพี่มาแล้ว
ห้าแปดศูนย์ห้าแปดศูนย์นับแปดครับ
ห้านับแปดศูนย์นับหกครับ
นับห้าหกศูนย์ศูนย์พี่ไทยครับผม
สี่ โอ้ ย
นับเจ็ดครับผม
หกครับ
นับห้าครับผม
สี่ครับ
นับสามครับผม
สองครับ
นับ